วันนี้ได้มีเคล็ดลับการเลือก Certify Body หรือผู้ตรวจประเมินระบบ ISO ให้ถูกใจถูกจริตเพื่อนๆทุกคนมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟริง เมื่อเพื่อนๆทำระบบ ISO เสร็จแล้วโอ้ยทำระบบ ISO เสร็จแล้วนะคะ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับระบบที่เพื่อนๆได้ทำเลย นั่นก็คือการเลือก CB ค่ะ CB คือผู้ตรวจประเมินให้การรับรองกับระบบของเรานะคะว่าจะผ่านไม่ผ่านนะคะ แล้วก็มี คำข้อเสนอแนะการปรับปรุงการพัฒนาในเรื่องของระบบของเราเนี่ยอย่างไรบ้าง ซึ่งการเลือก CB หรือว่า Certify Body หรือผู้ตรวจให้การรับรองระบบ ISO เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเจ้าไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ไม่เห็นต่างกันเลย มันก็ระบบเดียวกันนะคะ แต่ดิบจะบอกเลยว่า CB แต่ละท่านหรือว่าแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีจริตในการ audit ที่แตกต่างกันไปนะคะ ลักษณะรูปแบบนะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราคือการเลือก CB ที่ เขามาตรวจเราแล้วเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของการทำระบบ ISO กับคนในองค์กรของเราเนี่ยเขารู้สึกดีขึ้นนะคะคำว่ารู้สึกดีขึ้นคือไม่ใช่ว่าไม่ได้คายนะ แต่ว่าการรู้สึกดีขึ้นคือเข้าใจถึงประโยชน์ในการ audit นะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึก มีความสุข มีความเข้าใจที่ไปที่มาในการทำระบบนะคะ เป็นเรื่องที่เราทุกคนก็จะต้องทำการบ้านในการเลือก CB พอสมควรเลยนะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ใครก็ได้สำหรับตัวฉัน ถ้าเขานั้นชอบฉันจริงใจ เพลงบอกอายุเลย ค่ะ ประเด็นแรกนะคะที่เรามักใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือก CB คือราคาค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ องค์กรจะเอาราคาเป็นที่ตั้งซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ขอให้ CB แต่ละเจ้าที่เราสนใจเนี่ย ซึ่งประเทศไทยก็จะมีอยู่ประมาณ 20-30 เจ้านะคะ เสนอราคามาได้ทั้งหมดนะ ไม่น่าเกลียดนะคะ ก็สามารถให้เขาเสนอราคามาได้ แล้วก็เราอาจจะเอาราคาเนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้นายดูนะคะ อาจจะไม่ได้เลือกเจ้าที่ราคาต่ำที่สุด แต่อาจจะเลือกเจ้าที่มีราคาสมเหตุสมผลในการตรวจประเมินครั้งนี้ หรือหากแม้ว่ามีเจ้าใดเจ้าหนึ่งที่เราแบบสนใจ เฮ้ยเราอยากได้เจ้านี้เป็นพิเศษ แต่ราคาเนี่ยอาจจะอยู่ในเรทที่สูงกว่าเจ้าอื่นนิดหน่อยเงี้ยเราอาจจะแบบเข้าไปพูดคุย อันนี้คุยได้โดยตรงนะคะ ไม่ถือว่าเป็นการฮั้วแต่ประการใดอาจจะพูดคุยได้โดยตรงว่าเราสนใจอยู่นะ แต่ว่าอาจจะติดในเรื่องของเกณฑ์ราคา สามารถที่จะต่อรองลดราคาลงได้ไหม หรือว่าช่วยบอกจุดแข็ง หรือว่าช่วยบอกแบบว่าข้อที่มันเป็นข้อได้เปรียบจากการที่เราต้องเสียเงินเพิ่มตรงนี้ให้หน่อย เราจะได้มีการสรุปไปให้นายฟังเพื่อที่จะได้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าท่านเลือกใช้บริการของ CB เรา ตอนนี้เราคิดค่าใช้จ่ายท่านเพียง 100,000 บาทค่ะโอ้ น่าสนใจนะครับ เราเพียง 50,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะท่าน ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้เราลดราคาจาก 100,000 บาท เหลือเพียง 999 บาทค่ะ เอาอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันค่ะโอ้ยเพิ่งมีเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ โปรโมชั่นของเราคือ audit ฟรี แถมถุงผ้าลดโลกร้อนและ power bank ด้วยนะคะ เฮ้ย มันดีจริงๆ เอาอันนี้เลย เอาอันนี้เลย อันที่สองค่ะ บางทีเนี่ยเวลาที่เราเลือก Certify Body สักเจ้าหนึ่งเนี่ย ลูกค้านะคะ อาจจะเป็นคนที่เลือกแทนเราก็ได้ ลูกค้าอาจจะเป็นคน request ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ดิบเจอมามากนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะเล็งซัพพลายเออร์สักเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากให้ซัพพลายเออร์มี culture มีวัฒนธรรม มีลักษณะการทำงาน มีขั้นตอน มีระบบระเบียบคล้ายกับเขานะคะ เพื่อความง่ายความสะดวกในการพูดคุยติดต่อประสานงาน หรือว่าเป็นการร่วมทำงานด้วยกัน ดังนั้นบางครั้งลูกค้าอาจจะไกด์มาให้นะคะว่าเฮ้ยอยากได้ CBA อยากได้ CBB เพราะว่าบริษัทของลูกค้าเองนะคะ มีความเชื่อมั่น มีความแบบว่า มีความยอมรับในส่วนของมาตรฐานของ CBA นะ รบกวนคุณช่วยขอการรับรองของ CBA ได้ไหม แบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็อาจบางทีเราอาจจะคิดตามลำพังคนเดียวไม่ได้ อาจจะต้องแบบมีการที่ไปถามลูกค้าบ้างนะคะ ว่าเอ้ยคุณ fix ไหมว่าเราอ่ะจะต้องเลือกCertify Body เจ้าไหน นี่คุณองค์กรของเราเนี่ยมันได้รับการรับรอง ISO จริงๆเหรอเนี่ยทำไมรายงานมันอ่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย <laughs> อาจเป็นเพราะว่าข้อกำหนดของเราขอรับรองจากต่างดาวค่ะ
จากต่างดาว
มันก็เลยทำให้ ภาษาต่างๆเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง มันเป็นภาษาต่างดาวนั่นเองค่ะ อันที่3จ้า reference นะคะ เราต้องยอมรับว่าในประเทศไทย ในโลก ในดาวดวงนี้นะคะ มี ประเภทอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันมากมาย เอาไม่ใช่อุตสาหกรรมแล้วกัน มีประเภทธุรกิจที่แตกต่างกันมากมายนะคะ ดังนั้นเวลาเราเลือก Certify Body อะค่ะ กรุณาเลือกคนที่เข้าใจในธุรกิจของเรา เฮ้ย แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเข้าใจในธุรกิจของเรา เราอาจจะขอ reference จากเขาได้นะคะ ก็คือ reference เช่น สมมติว่าเราเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ อาจจะขอ reference ว่าคุณเคยให้การรับรองบริษัทที่เป็นยานยนต์ตระกูลยานยนต์มีบริษัทอะไรบ้างคะ หรือถ้าเราเป็นองค์การอาหาร คุณเคยให้การรับรององค์กรบริษัทที่เป็นแบบผลิตอาหารเนี่ยบริษัทอะไรบ้างคะขอรายชื่อหน่อย เพื่อที่จะดูจำนวนดู ประเภทของธุรกิจว่ามันมีความคล้ายคลึงหรือว่าเหมือนกับธุรกิจของเรามากน้อยแค่ไหน คือแต่ถ้าเขาไม่มีเลยเฮ้ยฉันไม่เคยให้การรับรองบริษัทที่เป็นยานยนต์เลยอ่ะอันนี้เริ่มแบบคิดหนักแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยในระหว่างที่ตรวจ ผมในฐานะCertify Body ขอดูชิ้นงานเพื่อที่จะตรวจสอบหน่อยครับ นี่ค่ะ อันนี้คือชิ้นงานของทางบริษัทเรานะคะเอาไปตรวจได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ ว่าแต่ว่าอันนี้มันคืออะไรครับ แล้วตรงนี้กดยังไง แล้วตรงนี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
มันเป็นการฉีดพลาสติกค่ะ อันนั้นมันเป็นเหล็กค่ะ เราจะใช้ล็อกค่ะ ตัวนั้นเรียกว่า special characteristic ค่ะอ๋ออันนั้นคือการเฉดสีค่ะ อันนั้นคือคำว่าคีบคมคือดูที่ตัวชิ้นงานค่ะ
<laughs> ตกลงมาตรวจจริงเหรอคะ ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย หรือว่ามาให้ดิฉันสอนค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละธุรกิจมันก็จะมีศัพท์รากศัพท์หรือว่าความหมายหรือว่าความเข้าใจหรือว่า วัฒนธรรมประเพณีอะไรที่มันแตกต่างกันไปนะคะดังนั้นอย่าลืมขอ reference กับ CB เจ้าที่เราสนใจด้วยนะคะว่า เขาเคยให้การรับรองในส่วนของธุรกิจที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยมีองค์กรไหนบ้างนะคะ อันที่ 4จ้ะ อันที่ 4 ก็คือการแบบว่าเราต้องเช็คว่าคนที่ประสานงานนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นเซลล์หรือว่าเป็น coordinator คือคนประสานงานจาก CB อ่ะคือคนตรวจเขาไม่คุยกับเราโดยตรงหรอกเขาก็จะมีแบบ coordinator หรือว่าเจ้าหน้าที่ประสานงานเนี่ยทำหน้าที่คุยกับเราอีกรอบหนึ่ง คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานจาก CB นะคะเมื่อเขามาคุยกับเราเนี่ยเราต้องรู้เรื่องนะคะก็คือเราต้องคุยกันรู้เรื่อง เพราะว่าเขาต้องอยู่กับเราอีกนาน เขาต้องประสานงานเราอีกนาน ประสานงานทั้งการตรวจ ประสานงานทั้งการปิดคา ประสานงานทั้งการจ่ายเงิน ประสานงานทั้งในเรื่องของใบ cer ต่างๆ นานา ถ้าเจ้าหน้าที่ประสานงานคุยไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ไม่ต้องดันทุลัง มันเหนื่อยนะคะ ก็อาจจะหาเจ้าอื่นที่เจ้าหน้าที่ประสานงานคุยรู้เรื่องกว่านะคะ ก็เป็นได้เนาะหรือว่าถ้าเราแบบเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาคุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขามีหน้าที่ในการแบบเขียนเมลเฉยๆอะเมลก็ทางการก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะให้เขาเข้ามา present งานในองค์กรของเราได้นะ มา present งานมาบอกว่า มาพูดมาคุยตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยจริตตรงกันไหม มีความเข้ม มีความอ่อน มีทักษะการพูด หรือว่ามีการเลือกใช้คำเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เจ้าหน้าที่ประสานงานก็เป็นอีก key ตัวหนึ่งสำคัญที่เราจะทำการเลือกหรือไม่เลือก CB เจ้าใดก็ได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจาก CB Airbus Super นะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้รับการ Certificate จาก CB ซึ่งเป็นประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่ง performance ในการ Impress ขององค์กรของเราบดเบเตบรุเต อิสเปรฮาร์คือแอดโดบรุติดรที่โซฟิสเองนั่นเองค่ะ โว้ เขาพูดอะไรของเขาเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ต่อมาหัวข้อที่ 5 ค่ะ หัวข้อที่ 5 เนี่ยก็ เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องทำนะคะ ก็คือการไปเช็คว่าตกลงแล้ว CB เจ้าที่เราเลือกเนี่ยเขาได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ จาก AB จริงไหมนะคะ ทีนี้อ้าว CB AB คืออะไร CB คืออย่างนี้ มันจะมีบริษัทแม่นะคะที่ทำการออกใบรับรองระบบ ISO ทีนี้บริษัทแม่ที่เราเรียกว่า Accredit Body นะคะเขาก็จะมีบริษัทลูกย่อยที่เราเรียกว่า CB เนี่ย Certified Body เนี่ยไปสังกัดกับบริษัทแม่ ทีนี้เราก็ต้องอาจจะต้องเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายชื่อขององค์กรที่สามารถให้การรับรองระบบ ISO ในประเทศไทยได้เนี่ยมีชื่อองค์กรอะไรบ้างนะคะ ก็ search ใน Google ไปเลยISO Certified Body นะคะ of Thailand ประมาณนี้ แล้วก็ดูว่าบริษัทที่เขามาเสนอแล้วเนี่ย มันอยู่ในรายชื่อนี้ไหมนะคะ อันนี้ฟังดูเหมือนตลกนะ แต่ว่าดิฟก็ได้ยินแบบหลังไมค์อ่ะ คืออันนี้ได้ยินแต่ว่าไม่ confirm ชัดเจนนะคะว่า มีบางบริษัทอ่ะเขาถูกหลอกอะค่ะ ไปขอการรับรองจากบริษัทที่ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น CB อ่ะเขาอาจเป็นแค่ consult เป็นแค่อะไรอย่างเงี้ย เคยได้ยินนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้detail ลึกๆว่าเราว่าเป็นบริษัทไหนยังไงนะคะ ก็ได้แต่ก็แอบได้ยินการเมาท์มอยตรงนี้มา ดังนั้นก็เช็คเพื่อความมั่นใจอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเงินสูงนะ แล้วมันก็อยู่กับเรานานด้วย บอสค่ะ <laughs> ดีใจจังเลย มีข่าวดีมาบอกบอส เราได้รับการรับรอง ISO 9001 เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ ดีจริงๆเลยครับ ไหนผมขอดูใบ Certificate ของ ISO 9001 หน่อย ว่าเราได้รับการรับรองมาจากองค์กรไหนหรือว่า CB เจ้าไหนครับ อ๋อ เนื่องจากดิฉันไม่ค่อยมีความรู้อะไร ดิฉันก็เลยเลือกขอการรับรอง ISO 9001 จากสถาบันความงามดุจดารา หมา อันที่ 6 ค่ะ บริษัทแม่ว่าอย่างไร บริษัทแม่นะคะก็คือบริษัทที่เป็นต้นสังกัดของเราหรือว่าบางทีเนี่ยองค์กรของเราเนี่ยอาจจะมีบริษัทแม่จากญี่ปุ่นจาก อังกฤษจากไต้หวันจากอะไรจากหลายๆประเทศนะคะทีนี้บริษัทแม่เนี่ยเขามีนโยบายอย่างไรในเรื่องของการขอการรับรองในส่วนของ ISO ตัวต่างๆเพราะบางทีเนี่ยเคยได้ยินมาว่าบางองค์กรเนี่ยบริษัทแม่เขาให้เราขอ CB เจ้าเดียวกับบริษัทแม่ก็มีนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำงานอย่างสะดวกยิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะได้คุยกันรู้เรื่องนะคะเราจะได้เป็นระบบระเบียบเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดดังนั้นไปเช็คบริษัทแม่บริษัทในเครือนะคะรวมถึงบริษัทในเครือด้วยนะแม่อาจจะเป็นบริษัทที่สั่งเรามาได้แต่ในเครือเนี่ยก็ภาพมันควรจะขอเป็น CB เจ้าเดียวกันแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรบังคับว่าเฮ้ยเธอเป็นบริษัทในเครือเดียวกันเธอต้องขอระบบ ISO จากที่เดียวกันมันก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้นแต่ว่าลองคิดดูว่าถ้าเราขอจากเจ้าเดียวกันจาก CB เจ้าเดียวกันมันจะง่าย ในการคุยง่ายในการต่อรองง่ายในการรวบรวมการทำเอกสารง่ายในการอบรมชี้แจงนะคะอันนี้ถ้าทำได้ก็ทำนะคะ
หา CB ดีๆสักเจ้าเนี่ยทำยังไงดีอะคะ สิเราจะใช้ CB เจ้าไหนดีที่มันจะคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่องโอ้ยเกลียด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 
ถามแม่ของเราดูสิ7ค่ะ7คือเราเคยได้รับการรับรองมาตรฐานตัวอื่นเนี่ยจาก CB เจ้าไหน คืออย่างนี้บางองค์กรเนี่ยก็จะมีการขอการรับรองหลายระบบเนอะ 9,000 14,000 40,000 5,001 51,001 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มทำระบบใดระบบหนึ่งก่อนเช่นเริ่มทำ ISO 9001 เสร็จแล้วเรามีการจะขยายผลไปเป็น ISO 14000 นะคะควรที่จะเลือก CB เจ้าเดียวกันก็คือ 9,000 เป็นเจ้า A 14,000 ก็ควรจะเป็นเจ้า A แม้ไม่มีข้อกำหนดบังคับนะไม่มีอะไรบังคับเลยแต่ลองคิดดูว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องแบบ common กันอะเช่น document control internal audit management review เนี่ยถ้าอันนี้เจ้า B อันนี้เจ้า A อันนี้มาเจ้า B นะคะเสร็จแล้วมันมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันบ้างเนอะอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าข้อกำหนดมันก็เปิดกว้างเนอะบางเรื่องมันก็อาจจะมีการตีความที่ไม่เหมือนกันเราจะแก้ตามไหนแก้ตามเจ้า A หรือแก้ตามเจ้า B มันเป็น procedure ที่ common กันอ่ะมันจะวางตัวลำบากนะคะ
สวัสดีครับผมมาจากCBA นะครับผมขอดูเอกสาร XYZ ของคุณหน่อยสิครับ
อันนี้เลยค่ะ
อันนี้คือเอกสาร XYZ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็น CB ที่จะมาตรวจประเมินในส่วนของ ISO 14001 ค่ะ ขอดูเอกสารกขคหน่อยค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะ CB เจ้านั้นมาตรวจอะค่ะ เขาบอกว่า เอกสาร X เอกสาร ABC ไม่ต้องทำให้ใช้เอกสาร XYZ ค่ะ เนี่ยเอกสาร XYZ ฉันทำมาแล้ว ไม่ค่ะ ยกเลิกเอกสาร XYZ ไปเลยค่ะ ดิฉันจะเอาเอกสารกขค อันสุดท้ายค่ะข้อ 8 ข้อ 8 พึงระลึกไว้ว่า หากเราเลือก CB ผิด เราไม่ชอบไม่สนุกคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ถูกจริตทำระบบยาก ทะเลาะกันเกิดการ คนมองระบบในแง่ลบไม่มีความสุขกับการทำระบบ หากแม้ว่าเราเลือก CB ผิด จงจำไว้ว่า หลังจากนี้ 3 ปีเราสามารถเปลี่ยน CB ได้เสมอนะคะ เปลี่ยนได้เสมอเลยนะคะไม่ จริงๆมันเปลี่ยนก่อน3 ปีได้นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเยอะหน่อยในเรื่องของการแบบเหมือนตรวจใหม่ครั้งแรกอะดังนั้นอะ3 ปีนะคะ เราสามารถพิจารณา CB เจ้าใหม่ได้นะคะ หากเรามองว่าเจ้านี้มันไม่ work เจ้านี้ไม่ได้ช่วยพัฒนาไม่ได้ช่วยปรับปรุงองค์กรทำให้คนในองค์กรทะเลาะกันอะไรต่างๆนานาเปลี่ยนได้เสมอนะคะ ดังนั้นอย่ากังวลว่าฉันจะเลือกผิดเลือกถูก ฉันเลือกผิดแล้วชีวิตฉันจะหาไม่บริษัทจะอับปางตลอดไปหรือเปล่า ไม่ใช่นะจ๊ะ เปลี่ยนได้เสมอค่ะ ดิฉันในฐานะ CB ของคุณ ดิฉันขอสั่งให้คุณทำนู่นนี่นั่น นั่นโน่นเน่นทำนี่ทำทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำสิทำไม่ต้องถาม ทำไมล่ะคะ ฉันขอ เหตุผลหน่อยค่ะ ถามทำทำนี่ค่ะทำนี่ต่อไปค่ะทำนี่ค่ะค่ะค่ะทำนี่ห้ามร้องไห้ทำค่ะ 5 4 3 2 1 ครบ3 ปีแล้วค่ะ ดิฉันขอเปลี่ยน CB ค่ะ ณ บัดนี้ ค่ะ นั่นก็คือวิธีการนะคะ เทคนิคกลยุทธ์ในการเลือก Certify Body หรือผู้ตรวจประเมิน หรือผู้ตรวจให้การรับรองระบบ ISO นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาไปใช้แล้วก็เลือก Certify Body ให้ถูกจริตกับเรานะคะ ให้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ที่สำคัญก็คือพยายามเลือกคนที่ทำให้บรรยากาศในการตรวจประเมินเนี่ยมันผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขในการตรวจประเมินนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ หากแม้ว่าตกหล่นอะไรไปคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ แล้วไปดูตอนอื่นกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ